รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z TV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ Z TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้นะคะ หนุ่มแอมยังคงพาเราไปท่องเที่ยวกันที่จังหวัดอุทัยธานี ที่ศูนย์ผ้าทอโบราณบ้านผาทั่งกับการอนุรักษ์ลายผ้าทอโบราณ จะสวยงามขนาดไหนนั้นตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับมาดูสิ่งสวยงามกันที่เขาช่วยกันดูแลอนุรักษ์สืบทอดกันมากว่า 200-300 ปีเลยนะครับ กับที่นี่เลยฮะศูนย์ผ้าทอลายโบราณบ้านผาทั่งจังหวัดอุทัยธานีครับ ไปเลย ศูนย์ผ้าทอที่นี่นะฮะคุณผู้ชมครับเขารวบรวมฮะฝีมือของคนทอหรือว่าชาวบ้านที่นี่แหละเอามาให้ชมกันนะครับ มีลวดลายต่างๆ ที่สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็น่าสนใจด้วย แต่ละลายก็มีเอกลักษณ์และความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปครับ ผ้าทอที่นี่นะฮะคุณผู้ชมครับมีความเก่าแก่ยาวนานกว่า 200-300 ปีเลยครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ในการทอที่นี่ก็ละเอียดมากๆครับแล้วก็มีความโดดเด่นแตกต่างจากที่อื่นด้วยฮะ คุณผู้ชมครับกว่าจะมาเป็นผ้าทอที่เราเห็นลายสวยงามแบบนี้เนี่ยโอ้โหไม่ใช่ง่ายๆนะครับขั้นตอนต่างๆในการทำนั้นเนี่ยต้องมีความละเอียดแล้วก็ต้องมีความอดทนพยายามมากครับอย่างเช่นการดีดการหล่อการปั่นต่างๆโอ้โหเยอะหลายขั้นตอนเลยครับมือใหม่แบบผมนี่งงเหมือนกันครับแต่ว่ามาทั้งทีก็เดี๋ยวขอลองทำสักนิดหนึ่งฮะ โอ้โหฝีมือมากๆครับการทอเนี่ยเขาดูที่ลวดลายนะฮะแน่นไม่แน่นอะไรต่างๆโอ้โหหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับอย่างคุณแม่เนี่ยเขาทอมา 20-30 ปีแล้วครับถ้าหากว่าใส่สีไม่ถูกนะฮะผ้าก็ออกมาไม่สวยครับ อย่างผืนนี้เขาเรียกว่าลายขอกลางครับเขาบอกว่าเป็นใหญ่เป็นโตอย่ากลางเด้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะผืนนี้ใช้เวลาทอมา 7-8 เดือนเลยนะครับแต่นี่ยังไม่เสร็จนะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองราคาเนี่ยก็แสนกว่าบาทขึ้นไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายด้วยแล้วก็ระยะเวลาในการทอแต่ละผืนครับเริ่มต้นอย่างเงี้ยก็ 4-5 หมื่นก็มีครับ ส่วนลายที่อยู่ในตู้นี้นะครับต้องดูฮะนี่ครับระยะเวลาในการทอ 11 เดือนครับรายละเอียดต่างๆสวยงามมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดในนี้ด้วยครับ นี่ฮะคุณผู้ชมมาดูนี่ชุดเครื่องนอนก่อนวิวาห์นะครับลายพญานาคล้อมเพชรบอกเลยว่าได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกจากยูเนสโกด้วยสวยงามจริงๆฮะ ได้มาเห็นแบบนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยครับว่าสวยงามแล้วก็คู่ควรกับการอนุรักษ์สืบสานเอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูต่อไปครับวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สนับสนุนโดย All-New ISUZU D-MAX พลานุภาพพลิกโลก
เอ๊ะต้องขอขอบคุณ All-New ISUZU D-MAX พลานุภาพพลิกโลกกับสถานที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้ค่ะ
ZTV ZTV.
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเอ๊ะจะพามาชิมอาหารอร่อยๆกันที่ VT แหนมเนืองสาขาสนามบินน้ำถ้าพูดถึง VT นะคะเราต้องนึกถึงอาหารเวียดนามอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่นะคะนอกจากอาหารเวียดนามแล้วเขาก็ยังคงมีอาหารไทยอีกหลากหลายเมนูไว้คอยให้บริการอีกด้วยและต้องบอกเลยนะคะร้านกว้างใหญ่มากๆมีที่นั่งหลายร้อยที่นั่งแล้วก็มีมุมสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปหลากหลายมุมเลยล่ะค่ะและวันนี้มาถึง VT แล้วนะคะก็ต้องมาชิมอาหารเวียดนามวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะคุณผู้ชมอย่างแรกก็คือแหนมเนืองค่ะคุณผู้ชมน้ำจิ้มเรียกได้ว่าเป็นสูตรเก่าแก่สูตรต้นตำรับเกือบ100 ปีแล้วนะคะ มาแล้วไม่สั่งไม่ได้เลยนะคะน้ำจิ้มเด็ดและหมูเนี่ยมีรสชาติในตัวอยู่แล้วนะคะที่สำคัญพวกผักสดมากๆทานแล้วอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นปอเปี๊ยะสดหรือว่ากระยอสดก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวลุยสวนบ้านเรานะคะเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านมาลองชิมกันเลยค่ะ น้ำจิ้มจะออกหวานๆมีมันๆของถั่วและที่สำคัญจะหอมเป็นเหมือนเครื่องเทศค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นปากหม้ออันนี้นะคะด้านในก็จะมีหมูมีกุ้งเป็นส่วนประกอบแล้วก็มีหมูยอหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆทานกับน้ำจิ้มค่ะ แป้งนิ่มมากแล้วก็หมูด้านในกุ้งด้านในมันมีรสชาติกลมกล่อมและที่สำคัญน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแครอทที่มีรสชาติเปรี้ยวๆลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นกุ้งกระเบื้องอันนี้นะคะแผ่นแป้งทุกอย่างเนี่ยเขาทำเองหมดเลยนะคะมาลองชิมเลยค่ะ แล้วพอชิมกับน้ำจิ้มหวานๆนะคะด้วยเนื้อกุ้งด้านในมันจะมีรสชาติอ่อนๆอยู่แล้วนะคะเมนูนี้เอว่าเด็กๆชอบแน่ๆค่ะปิดท้ายด้วยเมนูก๋วยจั๊บยวนเป็นกระดูกหมูนะคะแล้วก็จะมีหอมใหญ่หอมแขกมีหมูยอนะคะ น้ำซุปเขาจะมีความหวานหอมแล้วก็เนื้อหมูเนี่ยนุ่มมากๆค่ะที่สำคัญเส้นความเหนียวนุ่มกำลังดีมากๆเมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารเวียดนามสูตรต้นตำรับต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะกับ VT แหนมเนืองสาขาสนามบินน้ำค่ะซึ่งการเดินทางหาไม่ยากค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าร้านตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีฝั่งสนามบินน้ำมีที่จอดรถมากมายรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน Z-TV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
ZTV
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้เอก็มีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
บริษัท ASIC Motor CP จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ MG ในประเทศไทย จัดสัมมนา New Generation of Automotive ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและแนวทางการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย โดยได้รับเกียรติจากคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธาน การสัมมนาในครั้งนี้ถือเป็นการตอกย้ำว่าภาครัฐให้ความสำคัญในการผลักดันให้ประเทศไทยเปลี่ยนผ่านสู่สังคมยานยนต์ไฟฟ้า และกระตุ้นให้คนไทยเห็นถึงความสำคัญ ความจำเป็น และประโยชน์จากการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการลดมลพิษในอากาศระยะยาว
ซึ่งจากวันนี้ที่เราจัดงานฟอรัมเนี่ยนะครับเรื่องของ New Generation of Automotive เนี่ยก็เพื่อจะให้ภาครัฐรวมถึงหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ ให้เรารับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยสถานีชาร์จมันก็มีความคืบหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไฟฟ้าภูมิภาคที่จะขยายจุดชาร์จหรือว่ามีทั้งเฟส 1 เฟส 2 เราเห็นชัดเจนรวมถึงเงินงบประมาณต่างๆ ที่จะนำมาเพื่อจะรองรับปริมาณไฟที่จะมีการใช้ในอนาคต MG เองเราก็มีแผนที่จะพัฒนาเครือข่าย DC Charge หรือ Quick Charge เนี่ยนะครับภายในสิ้นปีเนี่ยประมาณให้ได้ประมาณ100 แห่งทั่วประเทศ อันนั้นก็จะแก้ปัญหาเรื่องของความไม่สะดวกสบายที่ลูกค้ากังวล
MG มุ่งหวังให้เกิดการบูรณาการ และพร้อมที่จะสนับสนุนความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สังคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเติบโตมากขึ้น พร้อมนำเสนอให้รัฐบาลช่วยผลักดันเรื่องสิทธิพิเศษด้านภาษี หรือการลงทุน รวมถึงการมอบสิทธิพิเศษให้กับผู้ซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น บริษัท มาสด้า เซลส์ ประเทศไทย จำกัดจัดกิจกรรมเพื่อสังคมกับโครงการ Mazda Caravan ปันสุข ภายใต้เทคโนโลยี Sky Active ทุกรุ่น นำทัพสื่อมวลชนเติมเต็มความสุข ส่งมอบอุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา และมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนในจังหวัดต่างๆ ทั้ง 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ พร้อมไปกับกิจกรรมทดสอบสมรรถนะรถยนต์ Mazda และร่วมพูดคุยกับผู้จำหน่ายรถยนต์ Mazda เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการพัฒนาธุรกิจในระดับภูมิภาค และสร้างแบรนด์ Mazda ให้เติบโตร่วมกันไปกับลูกค้าอย่างยั่งยืน
วันนี้นะครับ Mazda ก็ริเริ่มโครงการที่เราใช้ชื่อว่า Mazda Caravan ปันสุขนะครับก็เป็นโครงการที่เราริเริ่มเพื่อที่จะนำรถ Mazda ทั้ง 7 รุ่นเดินทางไปต่างจังหวัดไปแบ่งปันอุปกรณ์การเรียนการศึกษาที่โรงเรียนในชนบทรวมถึงไปมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในแต่ละจังหวัด นอกจากนั้นเองเนี่ยเรายังได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้จำหน่าย Mazda เจ้าของกิจการให้ได้เห็นถึงมุมมองของการดำเนินธุรกิจในสภาวะช่วงที่มีความวิกฤตระดับหนึ่งแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะครับว่าสังคมชุมชนนะครับได้รับการดูแลจากผู้จำหน่าย Mazda อย่างไรบ้าง แล้วก็จะได้เห็นมุมมองกับการทำธุรกิจการต่อยอดจาก generation สู่ generation ของเจ้าของกิจการ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลลูกค้าของเรานะครับ
ขบวนคาราวานมาสด้าคาราวานปันสุข เริ่มแบ่งปันความสุขตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม ต่อเนื่องไปตลอดเดือนกันยายน นับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็นแรงผลักดัน และสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งความยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องต่อแนวคิดในการทำงานของ Mazda เพื่อให้โลกของเรายังคงสวยงาม เพื่อให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนตลอดไป
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอ๊ะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ VT แหนมเนืองสนามบินน้ำ สวัสดีค่ะ